สวัสดีครับพี่น้อง FC นะครับ ช่องไอ้หนุ่มนอนนานะครับ ก็ ทักทายนะครับ ทักทายกับ FC นะครับ ช่องไอ้หนุ่มนอนนานะครับ คือเก่าละพี่น้องนะครับ แต่เช้าแต่เสี้ยวจังซี่นะครับ ตื่นเช้ามา ก็คือเช้ามืดนะครับ ผมจะตื่นเช้ามืดเกือบทุกวันนะครับ ทุกวันเลยก็ว่าได้พี่น้อง <laughs> บ่มีเกือบแล้วนะครับ คือจะตื่นขึ้นมาก็คือเคลียร์งานนะครับนี่ ซีลถุงดินปลูกนะครับ รอลูกน้อง เพื่อว่าสิเอาขึ้นรถนะครับ ขึ้นรถไปนะครับคันสีขาวๆนี่นะครับ สิไปส่งดินปลูกพี่น้อง มื้อนี้ก็ร้อยเอ็ดกาฬสินธุ์นี่นะครับมื้อวานก็กาฬสินธุ์นะครับ มื้อนี้ก็อยู่แถวกาฬสินธุ์คือเก่านะครับ คือมีออเดอร์ไสก็ไปพี่น้อง มีฐานลูกค้าไสเฮาก็ไปนะครับ คือหยังติบางเทื่อบางครั้งนี่มันก็บ่ได้กำไรนะครับ แต่ละต่อเที่ยวนะแต่ว่า หนึ่งนะครับ มันเป็นการรักษาฐานลูกค้านะครับ เมื่อมีลูกค้านี่ก็ต้องรักษาฐานลูกค้าไว้นะครับ ความมั่นคงนะครับ ของอาชีพก็คือลูกค้านี่แหละพี่น้อง ถ้าลูกค้านี่เพิ่น ใช้ดินเฮานะครับ เพิ่นมักเพิ่นว่ามันดี เพิ่นก็ ใช้ต่อเนื่องต่อไปนะครับ แล้วก็ เฮานะครับสิถิ้มลูกค้าก็บ่ได้เพราะว่าอันนี้ก็คืองานหลักอาชีพของเฮานะครับ ต้องรักษาไว้ให้ดีนะครับ มีน้อยมีหลายก็ไปหาเพิ่นนะครับ เพื่อเป็นการรักษาฐานลูกค้า เฮ็ดดินปลูกพี่น้อง มันได้ขายแน่นอนล่ะครับ แต่นะครับ ที่สำคัญก็คือ การหาวัตถุดิบนี่สิหาจั่งใดมาเฮ็ดนะครับ สิมีเครื่องไม้เครื่องมือพอบ่นะครับ บางทีนี่วัตถุดิบนี่หลายคักแต่บ่มีปัญญาเอาก็มีพี่น้อง มันหลายปัจจัยแรงนะครับคันสิเว้าไปก็ คันคนบ่ได้เคยเฮ็ดก็สิงก็สิคิดภาพบ่ออกนะครับ แต่ ถ้าคนเฮ็ดอย่างผมก็คิดออกล่ะครับ ว่าปัญหามันสิมีหยังแหน่ต่อไปนะครับ ทุกอย่างมีปัญหาเบิดครับ อัน ขายดีนะครับ หรือขายบ่ดีก็เป็นปัญหาครับ ถ้าขายดีหลายก็มีปัญหาคือเก่าพี่น้อง พี่น้อง FC ครับ อย่าคิดนะครับว่า คนรวยคนจนนะครับ สิบ่มีความสุขบ่มีความทุกข์คือกัน คนบ่ว่าสิรวยบ่ว่าสิจนนะพี่น้อง ความสุขความทุกข์มีเหมือนกันหมดครับ แต่จะทุกข์แบบไหนนะครับ มาในรูปแบบใดแค่นั้นนะครับ อย่าไปฝันพี่น้องว่า ไอ้ ความร่ำรวยนี่นะครับ จะสร้างความสุขตลอดนะครับ บางทีมันก็บ่แม่นพี่น้อง คนที่ขับรถเบนซ์นะครับ คนที่นั่งรถคันละหลายสิบล้าน มีคนขับรถให้นะครับ บางเที่ยนะครับ ก็บ่ได้มีความสุขเด้พี่น้อง เขาอาจสิคิดครุ่นคิดอิหยังอยู่ในใจเขาก็ได้นะครับ มีรถอยู่แต่ว่าหนี้ คันละ10 ล้านนี่ธุรกิจหมื่นล้าน อาจสิมีหนี้อยู่หมื่นล้านคือกันก็เป็นไปได้ บางทีนะครับ เขามีคนขับรถนี่ ให้นี่นั่งรถคันหรูหรานี่คันละหลายสิบล้านนี่ แต่เขาอาจสิแอบอิจฉาคนที่นั่งสามล้อหรือว่า ขับซาเล้งขับรถพ่วงข้างก็ได้เดะพี่น้อง ความสุขความทุกข์อะของคนเรามันมีคือกันเบิดนะครับ แต่ละคนนี่มองไม่เห็นกันและกันหรอกพี่น้อง เห็นแต่ของเจ้าของนะครับ คิดแต่ว่าของเจ้าของนี่หนักหลายล่ะเออ แต่คนอื่นนี่คือสิมีความสุขคักแท้น้อนะครับ ที่จริงแล้วมันก็บ่แม่นพี่น้อง ทุกคนน่ะเป็นคือกันเบิดครับ มีคือกันเบิดนะครับ ก็เว้าให้ FC ฟังล่ะครับ เผื่อผู้ใดท้อแท้ใจนะครับ บางคนก็ว่า โอ๊ย ขายของบ่ดีเดะนะครับ คือมาท้อแท้ชีวิตแท้นะครับ เงินให้ลูกไปโรงเรียนก็บ่มี มื้ออื่นจักสิกินอิหยังนะครับ มื้ออื่นก็จักสิกินอิหยัง จักสิเอาหยังให้ลูกไปโรงเรียนนะครับ บางคนก็คิด แต่คือว่าแหละพี่น้อง ทุกคนมีปัญหาครับ มันมีปัญหาเหมือนกันหมดนะครับ คือ ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วมันก็ต้องใช้เวลานะครับ บางครั้ง ไอ้ความทุกข์นี่นะครับ มันก็เข้ามาแล้ว มันก็ต้องมีทางออกไปของมันคือเก่าหั้นแหละนะครับ ให้เราคิดเบิ่งครับว่า คนนะครับ ที่เพิ่นด้อยกว่าเรานี่นะครับก็หลายเดะพี่น้อง คนที่บ่ได้มีบ้านเลยอะ บ่มีอาชีพเลยต่อมื้อนี้ต้องหางานเฮ็ดประทังชีวิตไปมื้อมื้อนี่ก็มีครับ เพิ่นก็ยังสู้เพิ่นก็ยังดิ้นรนครับ คือถ้าเราคิดสั้นหรือว่าคิดสิหนีออกจาก ชีวิตตรงนี้แล้วเราสิปล่อยให้คนอยู่ข้างหลังเรานี่ สู้ต่อไปนี่ มันก็เหมือนกับการเราเห็นแก่ตัวอยู่นะครับ ฉะนั้นน่ะพี่น้องก็ต้องกัดฟันสู้เฮ็ดไปก่อนครับ เดี๋ยวเวลานะครับ เวลามันสิ พาเรานะครับ ไปถึงจุด ที่เราคิดว่า เห็นแสงสว่างของมันเองนะครับ เมื่อก่อนพี่น้อง ก็สิเว้าของเจ้าของนี่ล่ะนะครับว่า เคยผ่านคือกันพี่น้องว่า มื้อนี้ขายของบ่ได้จักบาทนะครับ มื้อต่อไปขายของได้100กว่าบาท แล้ว สิกินอิหยังวะ แล้วหนี้สินอยู่ข้างหลังสิเอาหยังจ่ายวะ ก็คิดท้อคิดเมื่อยคือกัน นะครับ บางเที่ยก็เซ็งก็คือบ่อยากเว้ากับไผพู้นล่ะพี่น้อง บางเที่ยก็ท้อบางเที่ยก็เซ็งก็จักสิจั่งใดก็ นั่งครุ่นคิดอยู่ในใจแต่ละมื้อนี่ แต่ว่าไอ้นั่งครุ่นคิด ในใจแต่ละมื้อเวลาที่มันผ่านไปเราก็มีแต่ใช้แต่เงิน สิ ก็แฮ่งคิดหนักไปอีกนะครับ คิดไปคิดมาก็คิดบ่ออกอะพี่น้อง ก็เลยคิดว่า บ่ต้องไปคิดอิหยังหลาย ยามกินก็กิน ยามนอนก็นอน พักผ่อนให้เพียงพอ รักษาสุขภาพไว้ ถ้าตราบใดนะที่ร่างกายเรายังแข็งแรง เราก็ยังมีหวังว่ามื้ออื่นเราอาจสิมีมื้อดีดีก็ได้ แต่ถ้าเราคิดหลายแล้วก็ครุ่นคิดจนเรานอนบ่หลับ ร่างกายสุขภาพมันอ่อนเพลีย เราบ่สำบาย มื้ออื่นไปหาหมอ มื้อต่อไปก็นอนโรงบาล แล้วอันนั้นแฮ่งสิจังไปหน้า เราก็บ่รู้อีกเดะว่ามื้อใดเราสิร่างกายแข็งแรงแล้วเราจั่งสิเฮ็ดงานได้ แต่ถ้าเรามีปัญหา เรากิน เราพักผ่อนให้เพียงพอ บ่ต้องไปคิดหยังหลาย เวลามันสิพาเราไปเอง เวลามันจะพาเราไปเดินไปเรื่อยเรื่อย แล้วเราสิคิด แล้วเราสิย่างไปหาจุดหมายของมันพ้อคือกันนะครับ บางเที่ยก็อาจสิเว้าไปนี่นะครับ FC อาจสิงงก็ได้นะครับ ก็คือเคยผ่านมาพี่น้องครับว่า ผมก็ครั้งหนึ่งก็ขายของอะ มื้อหนึ่งก็บ่ได้จักบาทก็มี หนี้สินก็ต้องรอจ่ายนะครับ ไฟนงไฟแนนซ์ก็โทรมานำนำนะครับ ในโทรศัพท์มือถือนี่ บางเที่ยก็บ่รับครับ บางเที่ยรับก็ครับ เดี๋ยวอีก3-4มื้ออิหยังก็เว้าไป ตั๋วไปเรื่อยเรื่อยพี่น้อง คือบ่แม่นว่าตั๋วเดะ สิใช้คำว่าจั่งใด เฮ็ดจั่งใดสิบ่เกิดความรำคาญ แล้วก็สิให้เรามีสมาธิในการจดจ่อสิสร้างอาชีพสร้างงานใหม่ สร้างหารายได้มาจ่ายเขานี่ล่ะนะครับ บางทีนะครับ มันโทรมานำนำหลายมันก็เกิดความรำคาญ คิดหยังบ่ออก สูนใจร้ายก็มีนะครับ พอสมัยซุมื้อนี้พี่น้อง ไฟแนนซ์นี่นะครับ 2มื้อ3มื้อมันโทรแล้วเดะ มันบ่คือแต่กี้ แต่กี้นี่2เดือน3เดือนค่อยโทรแม่นบ่ สมัยซุมื้อนี้ว่ามันนำเอานำเอาพี่น้องนะครับ มันเป็นจั่งซั้นครับ ก็ฝากแล้วก็มาเล่าให้ FC ฟังนะครับว่าอย่าฟ้าวท้อฟ้าวถอยครับ ชีวิตน่ะนะครับ ยังมีหวังเสมอตราบใดที่เรายังมีลมหายใจแล้วก็มีร่างกายสุขภาพแข็งแรง อย่าไปคิดนะครับ ยามกินก็กินไปก่อน ยามนอนก็นอน มื้ออื่นตื่นเช้ามาอาจสิคิดหยังดีดีก็ได้ อาจสิมีหยังบอกในความฝันก็ได้พี่น้อง ว่าเราต้องเฮ็ดจั่งซี้จั่งซี้เด้อนะครับ อาจสิไปเปิดพ้อใน YouTube หรือว่าไปเปิดอิหยังพ้อสักอย่างหนึ่งแล้วมันสิเกิดแรงบันดาลใจ แล้วเกิดไอเดียใหม่ใหม่ให้เราได้พาชีวิตไปหาแสงสว่างก็เป็นไปได้นะครับ มันบ่มีความว่าถึงทางตันดอกชีวิตนะครับ ถ้าเราบ่ล้มเลิกก่อน ย่างไปเรื่อยเรื่อยก่อนนะครับ เมื่อยเราก็พัก หนักก็วางลงนะครับ ได้คิดบ่ออกก็นั่ง นั่งเล่นใช้ชีวิตให้มันว่างเปล่าไปก่อน อย่าฟ้าวไปเอาปัญหาเข้ามาสุมในหัวนะครับ เดี๋ยว FC พี่น้องก็สิพ้อทางแสงสว่างเองนะครับ ก็ซุมื้อนี้ก็เฮ็ดไปนี่ก็ ผมก็พอได้มีอาชีพเฮ็ดคือกันครับ จากที่ว่าขายของ บ่ได้แหน่ได้แหน่นี่ครับมื้อละ100 200แต่กี้ไปขายเสื้อผ้านำตลาดนัดนี่ห่าลางมื้อก็บ่ได้ค่าใช้จ่ายนี่ไปมื้อละพันหนี้ก็ต้องใช้อีกนะครับซุมื้อก็คิดนั่นคิดนี่ไปเรื่อยพี่น้องนะครับก็พ้อแสงสว่างไปเรื่อยนะครับขอบคุณ FC หลายครับที่เข้ามาเบิ่งช่องไอ้หนุ่มนอนนานะครับคลิปนี้ก็สิอาจสิเว้าความทุกข์เจ้าของให้ FC ฟังแล้วก็เพื่อ FC นะครับอาจสิมีปัญหาในชีวิตนะครับเรื่องค่าใช้จ่ายเรื่องหนี้สินต่างๆล่ะนะครับบางครั้งอะคันมันหนักก็วางพี่น้องรถคันมันไปบ่ไหวก็ปล่อยครับ ปีหน้าฟ้าใหม่สุขภาพร่างกายแข็งแรงดีก็จั่งซื้อใหม่ก็ได้ มันออกมาทุกมื้อล่ะรถน่ะพี่น้องนะครับบางคนก็ผมก็เข้าใจนะครับว่าคนนะครับสิปล่อยสินทรัพย์ออกจากมือเจ้าของได้บางคนก็คือมันถึงทางตันอีหลีนะครับก็เข้าใจครับอย่าบ่ได้ว่าไผพี่น้องอย่าว่ากันครับคือเมื่อชีวิตมันถึงทางทางหนึ่งแล้วมันก็อันไหนมันสิหนักเราก็ต้องวางลงนะครับเจอกันใหม่พี่น้องคลิปหน้านะครับขอบคุณ FC หลายครับที่เข้ามาเบิ่งช่องไอ้หนุ่มนอนนาครับขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ